อรุณสวัสดิ์ My Melody บ้านน่าอยู่นะ
ว้าวบ้าน My Melody น่ารักจุงเบย
ร้านซินนามอนโรลบ้านของซินนามอนโรลก็น่ากินเหมือนกันนะ
พี่เคนขอจองซินนามอนโรลสองชิ้นนะ
แล้วหลังถัดไปก็คือบ้านของคุโรมิ
อ๋อหอนี่หลังเบอร์หนึ่งของเราเลยนะเนี่ยสวยสุดเลย
ฮะ นั่นมัน Hello Kitty จังนี่นะมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวเหรอ เออเออเออก็หนูยังไม่มีบ้านเลยอะฮะพี่เคน เราลืมสร้างบ้านให้ Hello Kitty ได้ยังไงอะ
เอ้าเฮ้ยงานงอกเราลืมสร้างบ้านให้ Hello Kitty แล้วเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ Hello Kitty เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะมาสร้างบ้านให้ Hello Kitty อยู่นะ รับรองเลยว่าสวยไม่แพ้หลังอื่นของซาริโอเลยนะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านให้ Hello Kitty นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูแบบแปลนของบ้านกันก่อนเนาะ ความกว้างคูณยาวนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ จะเป็นบ้านสองชั้นนะคะ รูปร่างแล้วก็ขนาดกว้างคูณยาวเนี่ยก็จะตามในรูปภาพเลยนะคะ
แล้วก็มีน้องๆ เอฟ ซี หลายๆคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้พี่อ้อมกับพี่เคนมาสร้างบ้านของ Hello Kitty กัน วันนี้เราสองคนก็เลยจะมาสร้างบ้านของ Hello Kitty แต่ว่านะพวกเราไปค้นหาบ้านของ Hello Kitty มา มันก็มีหลายรูปแบบเลยเราก็เลยเลือกรูปแบบนี้กับแบบนี้มานะ เราก็จะเอามา mix รวมกันให้เป็นแบบฉบับของเราเอง รับประกันเลยว่าสวยแน่นอน
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้เป็นพวกบล็อกหินสีขาวนะคะ วางเป็นกำแพงขอบบ้านกันก่อน ขอบบ้านของ Hello Kitty เนี่ยวันนี้ก็จะเน้นเป็นสีขาวสีชมพูแล้วก็สีแดงนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังวางขอบกำแพงที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็วางบันไดค่ะ บันไดเนี่ยเราก็ใช้เป็นบันไดหินสีขาวนะคะ บันไดก็จะไม่ยาวมากนะคะ จะได้เหมาะกับขนาดกว้างคูณยาวของบ้าน แล้วก็วางบล็อก light blue ลงไปค่ะ ซึ่งพื้นบ้านนะคะ เราจะวางสลับสีระหว่างสีขาวกับสีฟ้าอ่อนลงไป เราก็จะได้พื้นบ้านหน้าตาแบบนี้มาสำหรับในบ้านเนี่ยก็จะเป็นโทนสีอ่อนๆนะคะ แล้วก็ขอบกำแพงบ้านข้างบนค่ะ เราจะเลือกเป็นสี brown concrete นะคะ มันก็จะได้ลาย resource pack แบบนี้ แล้วก็จะวางเป็นแถวยาวลงไปเลยค่ะ ล้อมกรอบบ้านสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ขอบบ้านอีกชั้นหนึ่งมา หลังจากนั้นเราก็จะวางประตูสีแดงลงไปค่ะ เพราะว่า Hello Kitty เนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นพวกสีแดงกับสีชมพูนะคะ แล้วเสื้อของ Hello Kitty เนี่ยเขาก็จะมีสีเหลืองด้วยใช่ไหมเราก็เลือกเป็นบล็อกขนแกะลายสก๊อตสีเหลืองค่ะ ใส่เสื้อให้เขา กำแพงบ้านของเราเนี่ยก็จะแทนเป็นลำตัวของเจ้า Hello Kitty นะคะ ซึ่งกำแพงเนี่ยเราก็จะวางสูงประมาณสักสี่บล็อกก็ได้นะ แต่ว่าบ้านของเราในวันนี้มันจะมีสองชั้นนะคะ ชั้นแรกเนี่ยบ้านก็จะหลังใหญ่นิดนึง และพอชั้นที่สองเนี่ยบ้านก็จะหลังเล็กลงมาค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังทำหน้าต่างอยู่ค่ะ เราประกอบหน้าต่างลงไปนะคะ หน้าต่างของเราเนี่ยมันก็จะเป็นลายขีดๆแบบนี้เนาะ จะเป็นลายตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ จะได้ตัดกับลายสก๊อตของกำแพงบ้านนะคะ แล้วใส่หน้าต่างให้รอบบ้านเลยละกัน โอเคแล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใช้เป็นพวกบล็อกโคมไฟกบนะคะ เราจะวางสลับกับพวกบล็อก blue concrete ค่ะ เราจะใช้เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ วางสลับกับบล็อกแสงไฟเนาะ
สีละมุนตาดีจุงเบยพี่เคนชอบสีนี้จัง
พื้นบ้านชั้นที่สองเนี่ยมันก็จะได้สีเดียวกับพื้นบ้านชั้นล่างนะคะ เรียบร้อยสำหรับพื้นบ้านชั้นที่สองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ mark เสาลงไปค่ะ เสาเนี่ยจะแทนเป็นกำแพงบ้านไปเลยนะคะ เราจะใช้เป็นบล็อกสีเหลืองเหมือนกัน จะได้สีเดียวกับกำแพงบ้านข้างล่างนะคะ แต่ว่าจะมีไซส์เล็กกว่าเนาะ เราก็จะวางบล็อกให้สูงประมาณสักสี่บล็อกก็ได้นะ แล้วก็วางบล็อกโคมไฟกบลงไปค่ะ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะ ที่เป็นสีโทนอ่อนๆนะคะ แล้วก็วาง white concrete สลับกับ light blue concrete ลงไปค่ะ เราจะได้พื้นบ้านที่เหมือนกับชั้นสองกับชั้นล่างนะคะ หลังจากนั้นก็ทำหลังคากันต่อเลยค่ะ หลังคาเนี่ยเราก็จะใช้เป็นหลังคาสีแดงเนาะ จะได้เข้ากับบ้านของ Hello Kitty เพราะว่า Hello Kitty เนี่ยท่าทางเขาจะชอบสีแดงนะ หลังคาเนี่ยก็จะมีความหนานิดนึงนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ยาวมากจนเกินไปเนาะ เอาแบบว่าพอจะมีกันสาดยื่นออกมาค่ะ จะได้บังแดดแล้วก็บังความร้อนด้วย ตรงนี้จะใช้เป็นบล็อก crimson สีแดงแทนแล้วกันเนาะ มันจะได้ตัดกับหลังคาสีแดงของเรานะคะ หลังคาด้านหน้าก็จะประมาณนี้นี่แหละ ส่วนหลังคาข้างบ้านก็จะสร้างคล้ายๆกันเลย นี่ก็จะเป็นหลังคาหลังบ้านค่ะ ก็จะสร้างเหมือนกับหน้าบ้านเลยนะคะ แต่ว่าจะมีกันสาดยื่นออกมาแบบนี้หน่อย แล้วเราก็จะวางหลังคาค่ะกับด้านแบบนี้ เราจะได้หลังคาหน้าบ้านกับหลังบ้านนะคะ ที่หน้าตาเหมือนกันแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้บล็อกสีขาวค่ะ สร้างเป็นหัวของ Hello Kitty นะคะ เพราะว่าบ้านในวันนี้ของเราเนี่ย เราจะสร้างเป็นคล้ายๆกับบ้านผสมกับตัวของ Hello Kitty ค่ะ ตอนนี้กำลังสร้างหัวของ Hello Kitty อยู่นะคะ
เพราะว่าเราสร้างแบบคล้ายๆกันมาหลายหลังแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็อยากแหวกแนวบ้าง เอาให้เป็นหัวเลยนะ
แต่ว่าหัวก็จะใหญ่นิดนึงนะ มันจะได้ใส่รายละเอียดได้เยอะๆ หัวของเขาก็จะหนานิดนึง จะได้แทนหลังคาบ้านด้วยนะคะ ตรงนี้จะต้องใช้เป็นบล็อกสีขาวค่ะ เพราะว่าขนของ Hello Kitty เนี่ย หรือว่า skin ของ Hello Kitty เนี่ยเขาก็จะเป็นสีขาวใช่ไหม แล้ว Hello Kitty ของเราก็จะเป็นตัวผู้หญิงค่ะ เดี๋ยวเขาจะต้องมีโบอยู่บนหัวด้วยนะ โอเค โครงสร้างของ Hello Kitty ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเติมบล็อกสีขาวลงไปสามบล็อกนะคะ ตามบล็อกโครงสร้างที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกนะคะ
เริ่มหนาขึ้นมาเป็นหัวแล้ว
เราจะต้องทำหน้าให้มันหนาๆนิดนึงนะ ใช้ประมาณสักสามบล็อกนะคะ ก็จะหนาพอดีแล้วแหละ หรือว่าใครจะเติมเป็นสี่บล็อกก็ได้นะ แล้วเราก็จะทำให้มันเป็นโค้งๆเหลี่ยมๆออกมาค่ะ จะได้ทั้งใบหน้าของเขามาเลยนะ แล้วเราก็จะวางบล็อกสีขาวเนี่ยเฉียงๆออกมาสักสามชั้นนะคะ หรือว่าสามบล็อกเนาะ เราจะต่อออกมาค่ะ ให้มันแบบไล่ๆระดับกันแบบนี้นะมันจะได้มีความออกมาเป็นสามมิติ แล้วก็มี layer ออกมานิดนึงค่ะ อยากให้มันมี layer เหมือนกับใบหน้านะคะ เราจะต้องวางบล็อกเนี่ยให้มันแบบมีความเหลื่อมล้ำออกมานิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้บล็อกสีขาวอะค่ะ ปิดให้หมดเลย ตรงนี้ก็จะไล่ปิดตามแนวไปเลยค่ะ แนวเดิมของเขาเป็นยังไงเราก็จะไล่ปิดตามนั้นไปเลยนะ ปิดกำแพงด้านหน้าไปให้หมดเลยนะคะ แต่อันนี้ก็เหมือนกัน เราปิดทับให้มันเรียบๆให้มันหมดเลยค่ะ เราก็จะได้หัวของ Hello Kitty หรือว่าใบหน้าของ Hello Kitty มาเป็นแบบนี้มันจะมีมิติออกมานะคะ หรือว่าจะมี layer ออกมาหลายๆชั้นเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะปิดให้หมดเลยค่ะ มันก็จะได้ความเรียบประมาณนี้เนาะ ปิดให้หมดเลยนะคะ
ว้าว ข้างหน้าโค้งจริงๆด้วยส่วนข้างหลังเป็นตะแต่เลย
ออกมาด้านหลังก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ ต่อไปค่ะทำหลังคาบ้านชั้นที่สองค่ะ หลังคาบ้านชั้นที่สองเนี่ยมันก็จะเล็กกว่าชั้นล่างนะคะ เพราะว่ากำแพงเนี่ยมันเล็กกว่าเนาะ แต่ว่าจะต้องใส่หลังคาค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านสองชั้นนะคะ เลยจะต้องมีหลังคาสักสองชั้นเหมือนกัน หลังจากนั้นตรงกลางก็ใส่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมของ crimson ลงไปค่ะ แล้วยอดข้างบนสุดของหลังคาเนี่ยเราก็จะใส่เป็นบล็อกสามเหลี่ยมหลังคาสีแดงลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะใช้บล็อกปิดนะคะ ตรงกันสั่นหลังคาให้หมดเลย แล้วก็วางหลังคาสลับหัวกันแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้หลังคาสามเหลี่ยมมา แล้วก็ตกแต่งขอบหลังคาให้มันแหลมๆกว่านี้เลยค่ะ หน้าตาออกมานะคะ มันก็จะมีความแหลมเป็นสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราจะทำการใส่หน้าต่างนะคะ หน้าต่างของเราชั้นสองเนี่ย เราก็จะโทนสีฟ้าหรือว่าสีครามนะคะ จะได้ไม่ซ้ำกับหน้าต่างชั้นล่างเนาะ ตรงนี้ก็จะทุบออกไปอย่างละสี่บล็อกนะคะ แล้วก็ใส่หน้าต่างสี่ช่องลงไปค่ะ หน้าต่างก็จะเป็นตารางขีดๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็ใส่กันสาดค่ะ หลังคาแน่นอนเราจะต้องเป็นสีแดงนะ จะได้เข้ากับหลังคาของ Hello Kitty แล้วก็ปิดตรงกลางให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีหลังคากันสาดเล็กๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกอันนึงค่ะ ระหว่างกึ่งกลางของประตูบ้านนะ แล้วตรงนี้นะคะจะมาตกแต่งหน้าตาของ Hello Kitty ค่ะ จะใส่เป็นแก้มสีชมพูลงไปนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจมูกของ Hello Kitty ค่ะ จมูกของเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะ เราจะใส่ไปอย่างละสองบล็อกพอ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นลูกตาของ Hello Kitty นะคะลูกตาของ Hello Kitty เนี่ยมันก็จะเป็นในตาสีดำนะคะ เราจะวางอย่างละหกบล็อกลงไปนะ จะได้ลูกตาของ Hello Kitty มาค่ะ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนของการทำหนวดแมวค่ะ หนวดแมวเนี่ยเราจะวางให้มันเป็นหยักๆแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย ค่อยๆวางแต่ระดับลงไป แต่ว่าจะมีข้างละสามหนวดด้วยกันนะคะ
อุ้ยเหมือนเป๊ะ
ต่อมาแน่นอนเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลย เอกลักษณ์ของ Hello Kitty เนี่ยเขาจะต้องมีโบนะคะ ก็สำหรับโบของ Hello Kitty เนี่ย เราจะทำเป็นขอบสีแดงกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นขอบสีดำทีหลังนะ ตอนนี้เราวางโครงสร้างเป็นขอบสีแดงไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันซิว่าแบบไหนสวยกว่ากันนะคะ ตอนนี้เราจะวางโครงสร้างของโบค่ะ โบเนี่ยมันก็จะมีความหยักออกมาเป็นกลีบๆแบบนี้นะคะ
แบบนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะแดงแดงเชียว
โบต้องเป็นสีแดงอยู่แล้ว เราค่อยๆวางให้มันประกบข้างบน แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกัน ทำให้เราเนี่ยจะต้องใช้หัว Hello Kitty ใหญ่นะคะ โบของเขาเนี่ยถึงจะได้ใหญ่แล้วก็สวยนะ จะได้ใส่รายละเอียดได้เยอะขึ้นค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโบอีกข้างนึง เราจะลองวางโครงสร้างแบบนี้กันนะ น่าจะได้โบที่หยักๆมาแบบนี้นะคะ อาจจะทะลุหัวของ Hello Kitty นิดนึง นี่ไง ได้ละเสร็จละ หลังจากนั้นก็ใช้บล็อกสีแดงค่ะ ลองปิดให้หมดนะคะอันนี้ก็จะได้โบสีแดงข้างหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้บล็อกสีแดงปิดให้หมดเหมือนกัน ก็จะได้โบสีแดงสองข้างค่ะ เป็นโบกิ๊บบนหัวของ Hello Kitty นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้บล็อกสีดำค่ะ ตัดเส้นสีอีกทีนึง มันก็น่าจะสวยกว่าอันที่มีแบบสีแดงล้วนๆนะ แล้วก็ตัดขอบข้างนอกค่ะ ให้เป็นสีดำเหมือนกัน ตรงนี้ก็วางบล็อกคอนกรีตสีดำลงไปค่ะ วางเป็นขอบแบบนี้เลยเนาะ ทั้งขอบข้างในแล้วก็ขอบข้างนอกนะคะ
อืมพี่เคนว่าอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนะเมื่อกี้มันแดงไป
เพราะว่า Hello Kitty อ่ะโบของเขาส่วนใหญ่มันก็จะตัดขอบสีดำอยู่ข้างนอกกันนะ โอเคนี่ก็วางเป็นขอบสีดำลงไปค่ะ
อุ้ยเป็นโบจริงๆด้วย
เราใส่ลายขอบสีดำข้างในนิดหน่อย ออกมาหน้าตาโบของเขาก็จะเป็นแบบนี้
ว้าวหัวคิตตี้เสร็จแล้ว
แล้วต่อไปค่ะ เรามาตกแต่งสวนให้กับ Hello Kitty ค่ะเรารู้สึกว่า Hello Kitty เนี่ยเขาจะชอบสวนดอกไม้นะคะ หรือว่าสวนผลไม้เนาะแล้วก็จะใส่เป็นพวกบล็อกพุ่มไม้เชอร์รี่หรือว่าแอปเปิลให้เขานะคะ แล้วก็วางบล็อกโคมไฟลงไปค่ะ บล็อกโคมไฟเนี่ยเราจะวางให้มันถี่ๆกันนิดนึงนะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เราจะใส่เป็นพวกลายหินนะคะ เป็นทางเดินเข้าบ้านค่ะ หลังจากที่วางแผ่นกรวดเสร็จแล้ว ตรงนี้ค่ะใส่พุ่มไม้ลงไปนิดหน่อย แล้วก็วางเก้าอี้โซฟาค่ะ เป็นเก้าอี้โซฟาสำหรับนั่งสวนนะคะ ใส่เป็นสีแดงก็แล้วกันนะ แต่เราต้องมีของกินด้วย เพราะว่ามื้อน้ำชาเนี่ยมันจะต้องมีออเดิร์ฟแล้วก็มีน้ำชานะคะ วางไว้โชว์ด้วย แล้วเราก็จะวางอ่างอาบน้ำนกไว้ข้างนอกแบบนี้ เอาไว้ให้น้องนกมากินน้ำหรือว่าอาบน้ำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นของนกฟลามิงโก แล้วก็ข้างๆกันกะว่าจะวางเป็นรูปปั้นของคนแคระนะคะ ไว้สักสองตัวตรงนี้ รู้สึกว่า Hello Kitty เนี่ยเขาจะชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกหรือว่าแมว ยกเว้นหมาที่เรายังไม่เคยเห็นเขาเลี้ยงสุนัขนะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบัวรดน้ำกับสายยางรดน้ำนะคะ แล้วก็จะมีถุงปุ๋ยอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะตกแต่งด้วยคล้ายๆกับอืมชั้นเก็บของนะคะ ที่เป็นชั้นไม้ไว้ตรงนี้ แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่ะ เราก็จะวางกล่องเก็บของไว้ตรงนี้ จริงๆมันคือรังผึ้งอะนะ หรือว่ารังผึ้งเทียม แล้วตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ทำสวนค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์ทำสวนเนี่ยไว้ในห้องเก็บของข้างบ้านตรงนี้นะคะ รู้สึกว่า Hello Kitty เนี่ยเขาจะชอบทำสวนเป็นพิเศษเลยเนาะ โดยเฉพาะสวนผักผลไม้ของเขาค่ะ เขาน่าจะชอบกินเป็นพวกเชอร์รี่หรือว่าแอปเปิลนะคะ ตรงนี้เราก็จะวาง trapdoor ลงไปกันค่ะ แล้วก็ปิด trapdoor ลงมาแบบนี้ จะได้ดูเหมือนกับตู้ไม้นะคะ แล้วก็วาง trapdoor เป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ
อุ้ยมีห้องเก็บของด้วยเหรอ
พร้อมกับปิดพับขึ้นไปข้างบน
ว้าวยังเหมือนเลยอ้อมนี่แหละห้องเก็บของเครื่องมือทำสวน
มันไม่ใช่ห้องเก็บของ มันเป็นตู้เก็บของ เราใส่ประตูบานเล็กๆลงไปหน่อย ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ทำสวน ไม่ว่าจะเป็นจอบเสียมคราดครบไปละ ไว้สำหรับให้ Hello Kitty เนี่ยเขามาทำสวนของเขานะ แล้วก็ปลูกต้นเบอร์รี่ไว้ให้เขาเยอะๆ หรือว่าต้นเชอร์รี่นะ เขาชอบมากเลยแหละ พวกแอปเปิลกับเชอร์รี่เนี่ย แล้วก็ตรงนี้เราจะปลูกเป็นพวกผักผลไม้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาชอบเป็นพวกเบอร์รี่มากๆเลยแหละ แล้วก็ตรงมุมตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ไว้สำหรับดูต้นเชอร์รี่ของเขา แล้วก็มีพวกกระถางดอกไม้ไว้ด้วย เราจะวางพวกโต๊ะไม้ยาวลงไปสักสองโต๊ะเนาะ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับถังไม้ไว้เก็บผักผลไม้ของเขาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาน้องแมวเหมียวนะคะ
โอ้ยแมวเหมียวน่ารักตอนนี้เดียวเองมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อันนี้จะเป็นบ้านนกค่ะ เป็นบ้านนกขนาดไซส์เล็กเนาะ เพราะว่า Hello Kitty เนี่ยบางทีก็จะเคยเห็นเขาเลี้ยงนก หรือว่าเลี้ยงแมวเหมียวนะคะ แล้วก็จะมีกรงนกไว้ให้เขาด้วย
กับพี่เคนเคยเห็นป้ายโฆษณาชอบมีทั้งกระรอกแล้วก็มีนกด้วยนะ
แล้วตรงนี้เราใส่เป็นโคมไฟน้องผึ้งลงไปดีกว่านะ แล้วก็มีป้ายลายดอกไม้ไว้นิดหน่อย แล้วเราก็ใส่ trapdoor ขนาดเล็กไว้สำหรับเปิดปิดหน้าต่างได้แหละ เอาไว้ตกแต่งขอบหน้าต่างกันละกัน เอาเป็นสีขาวนะ มันจะได้ตัดกับกำแพงสีเหลืองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาตกแต่งในบ้านกันต่อนะคะ ในบ้านโซนบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นห้องอาหารนะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะอาหารเนาะ เราจะเลือกโต๊ะอาหารเป็นลายดอกไม้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราจะวางเป็นพวกอาหารลงไปค่ะ
โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยมีขนมเค้กด้วยเหรออุ้ย
หวังว่า Hello Kitty เนี่ยเขาจะชอบพวกอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานที่เราเตรียมไว้ให้นะ
พี่เคนจองสลัดได้ปะ
แล้วก็มีกล่องของขวัญไว้ให้ Hello Kitty ด้วยไม่ได้พี่เคนเขาเตรียมไว้ให้ Hello Kitty
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวพี่เคนจะต้องมาจุดเทียนให้น้องนะ
โอ้แบ่งพี่เคนกินด้วยดิ
แล้วเราก็ใส่เก้าอี้ลายแอปเปิลลงไป
เก้าอี้อะไรเนี่ย
<laughs>
นั่งแล้วรถจะกัดก้นไหมเนี่ย
ก็ Hello Kitty เขาชอบแอปเปิลกับเชอร์รี่ใช่ไหมเราก็เลยเลือกเก้าอี้ลายแอปเปิลมาให้เขา แล้วก็ที่เหลือก็จะใส่เป็นผ้าม่านลงไปค่ะ ผ้าม่านที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูชมพูนะ
ว้าวมัดด้วยเหรอโอ้โหอะไรจะไฮโซขนาดนั้น
แล้วเราก็สามารถเลือกลายได้ว่าผ้าม่านเนี่ยเราต้องการจะรวบมาเป็นไปทางด้านซ้ายขวาหน้าหลังตรงไหนก็ได้นะคะ
แล้วก็ถึงเวลาห้องที่พี่เคนรอคอย
ตรงนี้เราจะวางเป็นบล็อกลายสตรอเบอรี่ลงไป แล้วก็นี่จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ เราเลือกเป็นสีทองนะคะ เขาบอกว่ามันน่ากินมากเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่พวกบล็อกพื้นก็เหอะ แล้วก็วางเป็นพวกอุปกรณ์การทำครัวลงไป ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นผักผลไม้ หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องปั๊มอาหารนะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีพวกขนมเค้กค่ะ แล้วก็ขนมปังเชอร์รี่ มีเครื่องบดกาแฟด้วยนะ แล้วก็มีครกบดยาด้วย
เอาเฮ้ยมีปะปายะป๊อกป๊อกด้วย
แล้วก็มีนี่เลยเตาอบไมโครเวฟไปให้ Hello Kitty เขาทำอาหาร
คิตตี้ชอบกินส้มตำ
ไอ้จริงดิ Kitty Thailand เหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดมือด้านหลังตรงนี้นะคะ จะใส่ตู้เย็นแล้วก็พวกเตาเผาลงไปค่ะ แล้วก็มีอ่างล้างมือกับอ่างล้างจานค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆ และข้างบนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราจะเลือกติดไว้ข้างบนค่ะ เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราเลือกเป็นสีเหลืองเนาะ เราชอบเคาน์เตอร์ครัวนี้มากเลย เพราะว่ามันมีส่วนเว้าส่วนโค้งด้วยแหละ
โอ้โหไฮโซมากเลยค่าห้องครัวกี่แสนเนี่ย
อันนี้เราก็จะติดเป็นกระถางดอกไม้แขวนไว้แบบนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะดูรกเกินไปหรือเปล่านะ แต่ว่า Hello Kitty เนี่ยเขาชอบธรรมชาติไง เราเลยจะเพิ่มเติมให้เขาหน่อย แล้วก็มีกล่องสีแดงลายเห็ดไว้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นโซนที่ไว้สำหรับดูทีวี เราก็จะวางเคาน์เตอร์ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ทีวีจอแบนยาวๆลงไป พร้อมกับลำโพงลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะวางโซฟาลายแตงโมกับลายสตรอเบอรี่ลงไปแบบนี้ค่ะ เราจะวางสลับกันนะไอ้อยู่นั่นดี นั่นเจ้าของบ้าน Hello Kitty เขามายืนคุมงานยังเลยนะท่าทางเขาจะชอบสีชมพูกับสีแดงมากเลยแหละ
เขามาตรวจงานนะเนี่ยว่าสร้างบ้านให้เขาสวยเปล่า
อืมถ้าเกิดไม่สวยเนี่ย เขาอาจจะไม่ให้เราอยู่บ้านเดียวกับเขาก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นก็เพิ่มพรมลายเรนโบว์เข้าไปอีกหน่อยละกันนะ
โอ้โหยังรกไม่พอเหรอเนี่ย
แล้วก็มีโต๊ะวางของไว้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพวกตะกร้าไหมพรม แล้วก็จะมีพวกแจกัน อันนี้เราตกแต่งเป็นต้นเบอร์รี่ไว้ในบ้านเพิ่มเติมดีกว่า ต่อไปชั้นสอง ชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นห้องทำงานกับห้องนอนของ Hello Kitty ตรงนี้ก็จะวางเป็นโต๊ะไม้ลงไป แล้วก็จะวางจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็คอม พี ซี ลงไปนะคะ แล้วก็จะมีขนมเค้กไว้ให้เขาด้วย เผื่อเขาอยากเล่นคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้ากับกระเป๋าเดินทางของ Hello Kitty ค่ะ บางทีเราก็เห็น Hello Kitty เนี่ยเขาชอบถือกระเป๋าสะพายแบบออกเดินทางไปไหนมาไหนนะ กระเป๋าใบนี้น่าจะเหมาะกับเขานะ เพราะว่าเป็นสีแดง แล้วก็ใส่โคมไฟระย้าที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวลงไปให้เขาด้วยค่ะ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือ แล้วก็จะมีหนังสือเยอะหน่อยนะ ตรงนี้จะเป็นเตียงนอนค่ะ เอาเตียงคู่ใหญ่ไปเลย ตรงนี้เป็นเชิงเทียน เอาไว้สำหรับจุดบนหัวนอนนะคะ แล้วตรงนี้เป็นมุมเล่นเปียโนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะวางโต๊ะลงไปกับเปียโนลงไปตรงนี้นะคะ นั่นไงได้มุมละไอ้แต่ว่าเขาว่ามันแน่นไปเปล่า เพราะมันน่าจะแน่นไปนะ <laughs> ใส่ทีวีเห็ดลงไปด้วย แล้วก็วางขนมเชอรี่ไว้ให้เขาด้วยค่ะ
คิตตี้ชอบเล่นเปียโน เดี๋ยวพี่เคนจะเล่นเปียโนให้คิตตี้ฟังดีกว่า
อืมถ้าอย่างงั้นเขาไปนอนกันนะ
อ้าวเฮ้ย อยู่ด้วยกันกันนี่
แล้วนี้ก็จะเป็นตู้อาบน้ำของ Hello Kitty แต่ถ้า Hello Kitty อยากจะเข้าห้องน้ำแล้วก็แนะนำให้ไปบ้านของคุโรมิ <laughs> เพราะว่าบ้านของ Hello Kitty เนี่ยเขามีแค่ตู้อาบน้ำนะ ไม่ได้มีชักโครก
อาจีคารุมิงานงอกแล้ว
แล้วก็ใส่ผ้าม่านสีชมพูลงไปให้เขาเพิ่มเติมด้วยนะ เราก็จะวางระดับลงไปค่ะ โอเคแล้วเรียบร้อยโอเค ตอนนี้เราก็สร้างบ้านของ Hello Kitty เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณด้านหน้ากันก่อนนะ นี่ไงด้านหน้าของเรา แล้วก็ด้านข้างค่ะ และนี่ก็คือด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลายเรนโบว์ใส่รุ้งนะคะ แล้วก็จะมีบ้านข้างล่างแล้วก็บ้านข้างบนค่ะ หลังเล็กกับหลังใหญ่
ว้าว ข้างหน้าก็สวย ข้างหลังก็สวยไปอีกแบบนะ
ข้างหน้ากับข้างหลังจะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าหลักๆข้างบนเนี่ยจะเป็นหัวของ Hello Kitty นะ อันนี้คือจะเป็นส่วนหน้าบ้านนะคะ เป็นส่วนดอกไม้กับส่วนผลไม้ของ Hello Kitty ค่ะ ไอ้ Hello Kitty เขามาเก็บเชอรี่ไปกินนะเปล่าวะ
ชอบส่วนไหม พี่เคนออกแบบเต็มที่เลยนะ
เพื่อ Hello Kitty ได้เฉพาะเลยนะ นี่ดูดิ ต้นเชอรี่โตเต็มที่แล้วนะ เราลองแอบเก็บมากินดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวตีมือเลย อ้าว เฮ้ย คิตตี้ไปไหนแล้ว
เขาไปเข้าห้องน้ำบ้านคุโรมิหรือเปล่าอ่ะ
โอ้สงสัยจะปวดมากนะเนี่ย
<laughs> นี่เชอรี่อร่อยจุงหวานหอมชื่นใจ แล้วก็ตุ๊กตาแมวเหมียว เราวางเป็นพรีเซนเตอร์ไว้หน้าบ้านนะ แล้วมุมตรงนี้เป็นมุมที่ไว้สำหรับจิบชากัน ได้เวลาการน้ำชาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นโซนบาร์บีคิว แล้วก็ด้านข้างบ้านค่ะ จะเป็นโซนทำสวนไอ้ตุ๊กตาหมีของ Hello Kitty น้องมาได้เวลาพอดีเลย มาช่วยพี่ทำสวนหน่อยไหม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ทำสวนค่ะ
ครบกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อืมครบวันนี้ก็เหมือนอีเกียแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันดีกว่า ประตูสีแดงแดงในบ้านค่ะ เจ้าของบ้านเขารออยู่แล้ว Hello Kitty ท่าทางจะหิวเนี่ยดูดิเขาจ้องอาหารบนโต๊ะใหญ่เลย
พี่เคนก็จ้อง
แล้วโซนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะ
เอ้ย ทวินสตาร์นี่นะ
เขาคงอยากกินเค้กอ่ะ ดูท่าทางเขาจ้องเค้กดูดิ
เอ้ย อย่างนี้เดี๋ยวเราต้องสร้างบ้านให้ทางทวินสตาร์บ้างแล้ว
ตรงนี้จะเป็นโซนรับแขกค่ะ หรือว่านั่งดูทีวีของเรานะอ๋อฮะเห็นแล้วอยากแทะเบาะมากเลย เพราะว่าเบาะเป็นลายแตงโม <laughs> ตรงนี้เป็นโซนเคาน์เตอร์ครัวนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน
หรือว่าห้องทำอาหารตรงนี้เนาะเออไม่มีความรู้สึกว่ามันรกเกินไปแล้วเปล่าก็ไม่รู้นะ
เอ้ย อย่างนี้นะคะเรียกอบอุ่น
ต้อง prop เยอะนิดนึง Hello Kitty เนี่ยเขาจะน้อยหน้าบ้านคนอื่นไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาดูชั้นบนกันค่ะ ชั้นที่สองของบ้านเนี่ยก็จะเป็นโซนห้องนอนกับห้องทำงาน ทักซิโดแซม นายจะมานอนก่อน Hello Kitty ไม่ได้นะ
เอ้ย เจ้าของเตียงยังไม่ได้ test เลย
โพชาโคนายจะอาบน้ำเหรอ นายไม่อายเหรอ นี่ผู้หญิงอยู่เต็มบ้านเลยนะ แล้วโซนตรงนี้ค่ะเป็นตู้ปลานะคะ เราเปลี่ยนจากกระเป๋าเป็นตู้ปลาละ แล้วก็โซนตรงนี้เป็นที่ไว้สำหรับทำงานของ Hello Kitty ค่ะ หรือว่าที่นั่งเล่นเกมของ Hello Kitty ก็ได้นะ แล้วเราก็ย้ายกระเป๋าเดินทางสีแดงของ Hello Kitty ไว้ข้างๆคอมพิวเตอร์
อันนี้ขาดไม่ได้เลยของเขาคู่กัน